ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาช่องสายปั่นทุนน้อยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับนะ run เกมเล่นนะครับนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรละเมื่อตอน เที่ยงแตกไปนะครับนะ The Great Ice Cape นะครับนะ หนีฝ่าแดนน้ำแข็งนะครับเล่นไม่เป็นเลยใช้คำว่าไม่เคยเล่นเลยดีกว่า ลองดูครับผมมาอยากจะรู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาไปอ่านคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ก็เอ้ยมีคนประเภทนี้ด้วยเหรอผมอาจจะคิดน้อยไปสักนิดนะครับเขาบอกว่า พี จี ช่วงนี้อาจจะตึงๆหลายๆเกมเกมตลาดก็ รันเกมเล่นดีกว่าอ่ะมาลองดูกัน นะครับมาจิ้มติดตัวนี้นะครับนะ ฝ่าอะไรนะ หนีฝ่าแดนน้ำแข็งนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นนกเพนกวินนะ ลองดูลองดูอยากรู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้เลยนะว่า scatter เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับนะ อันนี้มากับดวงอย่างเดียวเลยไม่รู้จบแบบไหน แต่ถ้ารู้ว่ากำไรห้าร้อยกูไปก่อนแล้ว <laughs> ไม่รู้จักไงด้วยคำว่า อันนี้คือเข้าเหรออ๋อถ้าทุบน้ำแข็งออกหมดก็คือเหมือนเราได้เข้า free spin ป่ะ อ่ะลองดู แล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกเลยนะครับนะว่ามันคืออะไร เป็นยังไง อ๋อสีชมพูรวมกัน ต้องไม่เกินสิบรอบป่ะวะ ใช่ไหมผมไม่รู้นะ เฮ้ย เอางี้ว่ารันกี่รอบผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมถูกจังมาร้อยแปดร้อยหกสิบแปดบาท แสดงว่าอาการเกมอาจจะเข้าง่าย แต่จ่ายไม่จ่ายไม่รู้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ผมเดานะ ถือว่ามาสนุกสนานนะครับนะในวันหยุดสุดสัปดาห์สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับนะทุกคนพร้อมทำงานติดตัวหนึ่ง อ๋อเข้าใจแล้วโอเคโอเคพอเข้าใจพอ เผื่อใครนึกอะไรไม่ออกนะครับนะ พี จี นะครับนะ เขาเรียกว่าช่วงนี้เกมตลาดมักบาดใจนะครับนะก็นี่แหละมารันเกมเล่นกันไปเลย ไม่หรอกมันแตกไอ้ <laughs> มันแตกเกมอะไรไปที่เขาขอมาไอ้เชี่ยแต่ก่อนจะแตกถ้าใครยังไม่รับชมเกมเมื่อตอนเที่ยงนะครับ เอ่อไปล่อมาสามนักกษัตริย์มาติดนักกษัตริย์ที่สามนะครับนะเป็นกระต่ายแต่ต้องอ๋อแต่มีคนเข้ามาบอกแล้วต้องขอบพระคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์มีเสือด้วย อ่าเขาเรียกว่าตระกูลฟอร์จูนมีเสือ แล้วก็มีอะไรอีกตัวเนี่ยแหละถ้าอ่าเสือแล้วก็มังกรใช่เสือมังกรกระต่ายวัว อะไรกันวะไล่ไปไล่มาก็ลืมนะ อ่านั่นแหละห้าตัวนะครับตระกูลฟอร์จูนแต่เมื่อเช้าไล่ไล่ ไล่หนูไป แล้วก็มาเป็นวัวเข้าแต่ไม่จ่ายมาติดตัวสามนะครับนะ กระต่ายเละเทะเลยสองหมื่น ทุนพันหนึ่งนะครับนะเบ็ดเสร็จก็รวมทุนสามเกมก็สามพัน มาติดเกมสาม ก็คิดว่าน่าจะต้องตึงแล้วแหละก็เลยหารันเกมเล่นนะครับนะ จัดเคจากเจ้าของกำไรห้าร้อยเฮียมูทะลุจะโดนเอาเด ไม่ใช่แล้ววะ <laughs> อ่ะถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเล่นด้วยความไม่รู้นะครับนะเผื่อจะดี สวยครับ ผมผมไม่เข้าใจตัวคูณซะมากกว่าวะ อ๋อคูณสอง อ๋อทุบอ่ะ คูณสองอ๋อมันจะเบิ้ลคูณสองตลอดเหรอ ตัวคูณมันไม่ขยับจริงๆเหรอวะ เอาแต่ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ อ๋ออ๋ออ๋อทุกอย่างคูณสองหมด โอ้โหแต่ถ้าลงเต็มหน้ามาก็ก็โอเคอยู่อะอะ แต่ก็ถือไม่แพงมากแต่ scatter นะผมใช้คำว่า scatter แล้วกันถ้าน้ำแข็งหมดหน้านะครับนะก็ถือว่าจะเข้าง่ายหน่อย โอเคเฮ้ยกลับมาว่ะมีกำไรห้าร้อยจริงด้วยเจ็ดร้อย เล็กน้อยเอาหมดนะครับนะ ถือว่าวันนี้คุ้มมากแล้วสำหรับผม ถือว่าคุ้มมากพอแล้ว มีคนขอมาไงเมื่อสองวันที่แล้วรับปากเข้าไว้นะครับนะ เอ่อ Fortune Rabbit หรือ Rabbit Fortune นี่แหละ ปัดโถแต่ก็เลยเออรับปากว่าเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยครับทุกเกมผมเข้าใจว่ามีสามเกมโอเคพันเจ็ดเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ย เอาว่ะ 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 โอ้โห ดูว่าหมดความหวังแล้ว แต่จังหวะเนี่ยนะปึ้ม โอ้โห ร้อยแปดสิบสองโอเคอยู่ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเกมนี้ไม่เคยเล่นจริงๆเดี๋ยวพยายามจะรันดูนะครับนะ หรือว่าใครเอ่อ มีเกมแนะนำก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับนะ ใต้คลิปนะครับนะ ให้เข้าอ่ะ ยังไงลาไปก่อนดีกว่า เอากำไรไว้ก่อนนะ จะมากจะน้อยก็คือกำไรนะครับนะคำนี้อยากจะให้ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง เอะอาจจะสิ้นปีอีกแล้วดูดิ เดือนสิบแล้วนะครับนะ เฮ้ยโหเย็ดแค่ไปไปมากำไรว่ะจากเมื่อกี้จะโดนเอานะมองจากมุม มุมเขาเรียกว่า มองจากภาพมุมสูงแล้วนะ ปะโถ แต่ผมมองว่ามันเข้าเข้าง่ายแต่สุดท้ายอาจจะไม่จ่ายก็ได้เนี่ย นะครับนะ เมื่อกี้รอบแรกก็ร้อยกว่าบาทนะครับเป็นยี่สิบไปไปมาเอาเรื่องว่ะ แต่แป๊บนึงนะมีอีกปะ ดูมันเข้าง่ายอ่ะเออผมไม่เคยเล่นอ่ะ เกมเกมประเภทนี้แนวนี้นะครับนะ ถ้าคนเคยเล่นผมเชื่อเลยว่าจะต้องมีเบ็ดในใจที่มันทำเงินได้อะยังไงแนะนำผมนิดนึงนะครับนะ เฮ้ยหมดไว้เข้าไว้เฮ้ยเฮ้ย ผมพอแล้วโอ้โหเงินเงินเงินหายไปเยอะ นะจากจะได้กำไรพันห้าเริ่มลด ยังไงลาไปก่อนนะครับพี่ๆ โอ้โหไม่จ่ายว่ะโอเคคงแยกย้ายแล้วแหละสวัสดีครับ